สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีสูตรมัฟฟินกล้วยหอมข้าวโอ๊ตอะโวคาโดมาฝากกันค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่เนยไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่เมเปิลไซรัปนะคะแล้วก็ไม่ใส่น้ำผึ้งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะใช้กล้วยหอมสุกๆหนึ่งลูกนะคะเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะลงไปในเครื่องปั่นนะคะหรือใครจะใช้เครื่องบดอาหารก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้อะโวคาโดนะคะสุกๆนะคะหนึ่งลูกนะคะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เช่นกันค่ะเราก็จะหั่นใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ จากนั้นเราก็จะปั่นส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะเทส่วนผสมของกล้วยหอมแล้วก็อะโวคาโดปั่นนะคะลงไปในชามผสม จากนั้นเราจะใส่โยเกิร์ตมะพร้าวนะคะหรือเพื่อนๆที่ไม่ใช่วีแกนก็ใช้กรีกโยเกิร์ตก็ได้นะคะ เราก็จะเทส่วนผสมของโยเกิร์ตลงไปในชามผสมจากนั้นก็จะตามด้วยแป้งข้าวโอ๊ตแบบ gluten free นะคะถ้าเพื่อนๆหาแบบ gluten free ไม่ได้ก็ใช้แบบธรรมดาก็ได้ค่ะจากนั้นก็จะใช้ผงมัทฉะนะคะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยผงฟูค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดา จากนั้นก็จะใส่ลูกเกดลงไปนะคะ สูตรนี้เราไม่ได้ใช้เมเปิลไซรัปหรือว่าน้ำผึ้งหรือสารให้ความหวานใดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกเกดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ให้ความหวานได้ดีนะคะ บวกกับกล้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ลูกเกดเลยเนี่ย มัฟฟินสูตรเนี้ยก็คือไม่หวานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกเกดก็จะเพิ่มความหวานให้มัฟฟินของเราได้นะคะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบลูกเกดนะคะ สามารถใส่ผลไม้แห้งชนิดใดก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ อย่างที่บอกสูตรนี้เราไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่เนย ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่สารให้ความหวานใดๆเลย สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็จะได้ส่วนผสมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะใช้ที่ตักไอศครีมนะคะ ตักส่วนผสมของมัฟฟินเนี่ยลงไปใน ถ้วยมัฟฟินนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆฉีดน้ำมันหรือว่าทาน้ำมันในถ้วยมัฟฟินก่อนนะคะ เพราะไม่เพราะไม่อย่างนั้นสูตรนี้จะติดในถ้วยนะคะ อย่างวันนี้เป้ใช้ถ้วยที่เป็นกระดาษนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทาน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ ตัวขนมเนี่ยจะได้ไม่ติดถ้วยนะคะ ไม่ต้องตักใส่จนล้นมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราอบเนี่ย ส่วนตัวมัฟฟินเนี่ยเขาก็จะขยายตัวขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ข้าวโอ๊ตแบบหยาบนะคะ บวกกับเมล็ดฟักทองนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี แครนเบอรี่นะคะ หรือว่าผลไม้แห้งชนิดใดก็สามารถใช้ได้นะคะ เราก็จะโรยหน้ามัฟฟินนะคะ ด้วยส่วนผสมของข้าวโอ๊ตแล้วก็เมล็ดฟักทองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำเข้าเตาอบนะคะ เป็นเวลานะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือว่าจนกว่านำไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปในตัวขนมแล้วไม้จิ้มฟันเขาออกมาแห้งก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ สูตรนี้ตอนอบใหม่ๆเนี่ย ข้างหน้าขนมเนี่ยเขาจะมีความกรอบหน่อยๆ แต่ว่าเวลาพักเขาให้เย็นหรือว่าวันรุ่งขึ้นเขาก็จะนิ่มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็นำเขาไปพักต่อบนตะแกรงนะคะ จนเย็นสนิทเท่านี้เราก็จะได้มัฟฟินคลีนๆเอาไว้ทานเป็นอาหารเช้ากันแล้วนะคะ ก็ส่วนผสมก็มาจากอะโวคาโดกล้วยหอมนะคะ เป็นส่วนผสมหลักนะคะ แล้วก็ตัวแป้งข้าวโอ๊ต แล้วก็ธัญพืชต่างๆนะคะ ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆนะคะ ถ้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไปฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ อ่า ยังไงวันนี้เป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ